สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในร้ายมีดีในดีมีร้ายหรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะให้ไม่เป็นก็ไม่เป็นไรค่ะหรือว่าอยาก support ทางตรงใต้คอมเมนต์เลยนะคะและที่สำคัญใครอยากดูดวงนะคะ add ไลน์ตามนี้เลยนะคะถึงวันที่สิบสามพฤษภาคมนี้นั่นเองนะคะทุกคนมาค่ะนะคะค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนที่แสนพิเศษเพราะเป็นวันดาวนะคะราหูย้ายเข้าสู่ราศีกุมภ์นั่นเองนะคะเราก็เลยตั้งชื่อแรนดอมว่าข้อความพิเศษนะคะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ข้างคุณณช่วงเวลาคุณไปสักการะณสถานที่แห่งหนึ่งนะคะช่วงเวลาคุณไปสักการะท่านท่านมองคุณอยู่นะคะช่วงเวลาที่คุณก้าวเข้าไปสู่สถานะสสถานสถานแห่งนั้นนะคะท่านมองคุณอยู่และในเวลานี้นะคะท่านอยากจะสื่อสารกับคุณณเรื่องใดสิ่งที่คุณไปขอพรหรืออะไรหรือคุณไปสักการะท่านท่านมาสื่อกับคุณแล้วณช่วงเวลานี้ค่ำคืนนี้นั่นเองนี่คือข้อความพิเศษจากนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่สถิตอยู่ในสถานที่แห่งหนึ่งที่คุณไปสักการะแล้วท่านประชิดตัวคุณณช่วงเวลาที่คุณสักการะท่านนั่นเองและถึงเวลาแล้วที่ท่านจะมาสื่อสารกับคุณณช่วงวันดีๆค่ำคืนวันที่ห้าเดือนห้านั่นเองค่ะนะคะมาค่ะขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์นะคะนะคะท่านอยากจะมาสื่อสารอะไรกับคุณคะท่านมองเห็นคุณที่คุณไปสักการะนะคะแม้กระทั่งคุณเยื่องกายเข้าไปในนะคะสถานที่แห่งนั้นท่านก็มองเห็นนะคะแสงของคุณส่งไปถึงท่านและในเวลานี้ถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้รับรู้ว่าท่านอยากจะสื่อสารและอยากบอกอะไรกับคุณนั่นเองค่ะมาค่ะนะคะโอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะใคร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 โชคดีโอ้ my god สาธุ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 คุณไปสักการะท่านไหนมาคะเรารู้เลยว่าคุณไปสักการะชั้นสูงมานะคะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สูงมากและเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่นะคะทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณนี่คืออะไรคะนี่คือ The Emperor นี่คือหนึ่งเหรียญทุกคน นี่คือ The Emperor นะคะ เราบอกเลยว่าท่านเป็นนะคะ ยิ่งสูงสูงมาก เอาถ้าเปรียบเทียบก็คือสูงที่สุดแล้ว นั่นเองนะคะ นี่คือ The Emperor นะคะ คุณไปสักการะท่านแล้วท่านมีบารมีโคตรสูงโคตรยิ่งใหญ่ สิ่งที่ท่านมองคุณ ท่านเห็นคุณในสิ่งที่คุณไปขอพร และสิ่งที่ท่านอยากจะมอบให้คุณคือโชคลาภเงินทอง คุณปรารถนานะคะ อยากปลดหนี้ปลดสินอยากมีโชคลาภเพื่อจะมีบ้านใช่ไหมนะคะ เพื่อจะมีโลกใบใหม่ในชีวิตคุณใช่ไหมนะคะ โอ้ยทุกคน สาธุนะคะนะคะ นี่คือสิ่งที่ท่านจะมอบให้คุณนะคะ โชคลาภก้อนใหญ่ แล้วคุณจะได้ปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วคุณจะได้มีตามที่คุณปรารถนาหนึ่งเหรียญ คุณจะมีเงิน มีทรัพย์ มีสิน ได้ซื้อบ้าน ได้ซื้อคฤหาสน์หลังนี้ คุณปรารถนาแบบนี้ใช่ไหม นี่คือ The Emperor นะคะ องค์ที่มีญาณขั้นสูง เป็นเทพขั้นสูง ยิ่งสูงที่สุด อาเราบอกเลยว่าคุณไปสักการะใครเราไม่รู้แต่รู้เลยว่าท่านเป็นผู้มีบารมีสูงที่สุด สูง The Emperor ไม่สูงได้ไงคะ รวยที่สุดอะค่ะนะคะ แล้วก็มีญาณสูงสุดนะคะ ณ สถานที่แห่งหนึ่งที่คุณเพิ่งไปมา นั่นเองช่วงเวลาที่คุณย่างกายเข้าไปสักการะพระองค์ท่าน พระองค์ท่านมาประชิดตัวคุณ และได้ยินคำขอพรของคุณอย่างชัดเจน นั่นเองคุณขอให้คุณมีโชคมีลาภ มีลาภก้อนใหญ่ได้ปลดหนี้ปลดสินได้มีรถซื้อรถซื้อบ้านใช่หรือไม่ ได้ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ต่อค่ะ โอ้ my god ทุกคนขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่คืออะไรคะ ท่านไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง บางคนไปขอให้ครอบครัวคุณมีความสุข ถ้าเป็นครอบครัวนะคะ บางคนไปขอให้ครอบครัวคุณมีความสุข คุณเตรียมตัวรับความสุขได้เลยค่ะ บางคนไปขอให้ตัวเองมีคู่ มีโชค แล้วก็มีลาภ แล้วความสุขจะเข้ามาหาคุณ นี่คือ Two of Cups นะคะ คุณจะได้เจอคู่โซเมตนะคะ องค์ศักดิ์สิทธิ์ขั้นสูงเป็นเทพใหญ่ ใหญ่ที่สุดเท่าที่จะใหญ่ได้ เพราะขึ้น The Emperor นั่นเองนะคะ เราไม่สามารถบอกได้ เพราะเรารู้ว่านะคะ ท่านเป็นองค์ใหญ่มากๆ นั่นเองนะคะ สถานที่ตรงนั้นคุณต้องไปไปสถานที่ใหญ่แน่เลยใช่ไหมคะ อันนี้เราไม่รู้ได้ เพราะว่าเป็นเทพองค์ใหญ่มาก The Emperor นั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะนะคะ ท่านเข้าใจพรของคุณท่านมากระซิบบอก แต่ท่านไม่สามารถบางทีท่านสื่อสารกับคุณแล้วท่านคุณไม่ได้ยินในสิ่งที่ท่านสื่อสาร และไพ่นี้จะนำพาความจริงให้คุณได้ปรากฏอย่างถ่องแท้นั่นเองนะคะว่าท่านจะมามอบอะไรให้คุณนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ย ขอบคุณค่ะ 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 การงานของคุณจะโดดเด่น โอ้ยสาธุ สาธุ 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 นะคะ นับจากนี้นี่คือ Queen of Pentacles นะคะ Queen of Pentacles คุณปรารถนาจะมีเงินมีทรัพย์มีสินนะคะ ราชินีถือเหรียญนะคะ นี่คือการงานของคุณจะโดดเด่น การงานมาพร้อมกับการเงิน เงินหลั่งไหลเข้ามาพร้อมกับการงานนั่นเอง คุณจะเป็นเจ้าของธุรกิจนั่นเองนะคะ แต่ถ้าคุณเป็นข้าราชการ การเงินคุณจะได้รับปรับเงินเดือน ธุรกิจการงาน การเงินครอบครัวของคุณจะโดดเด่นนั่นเองนะคะ คุณปรารถนาความมั่งคั่งร่ำรวย Queen of Pentacles นะคะ พบการงานของคุณนับจากนี้คุณจะประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะ การเงินถ้าคุณประกอบธุรกิจด้วยตัวคุณเองนะคะ คุณมีธุรกิจเป็นของตัวเอง ธุรกิจของคุณนับจากนี้จะนำพาความสุขความสำเร็จมาเกิดขึ้นกับคุณ คุณจะมีโชคลาภนั่นเองนะคะ โชคลาภครั้งนี้ทำให้คุณได้สร้างธุรกิจของคุณเองก็ได้นั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ นี่คือ สิ่งที่ท่านมาบอกนั่นเองนะคะ แต่ที่สำคัญคุณต้องรักตัวเองให้มากนะคะ เพราะว่ามันขึ้น Two of Cups ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตาม ให้คุณรักตัวเองให้มากๆ แล้วสิ่งนั้นจะเข้ามาหาคุณอย่างง่ายดาย สิ่งที่ท่านประทานให้คุณ คุณไปขอองค์ไหนมาคะ เพราะว่าเป็นองค์ใหญ่เลย นั่นเองนะคะทุกคน และนี่คือสิ่งที่ท่านมาบอกคุณนั่นเองนะคะ มาสื่อต่อค่ะ โอ้ย สั้น ทุกคน ทุกคน โอ้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณไปขอให้คุณมีชีวิตใหม่ ให้ธุรกิจงานใหม่ๆของคุณ คุณอยากมีธุรกิจใหม่ อยากมีชีวิตใหม่ อยากมีความสุขอีกครั้งใช่ไหมคะ นี่คือ The Star นะคะ คุณจะได้มีชีวิตใหม่นะคะ สิ่งที่คุณปรารถนานะคะ คุณอย่าเลื่อนผ่านคลิปนี้ ถ้าคุณเห็นคลิปนี้แล้วคุณเลื่อนผ่าน หรืออะไรก็ตามแสดงว่าไม่ใช่คลิปของคุณ แต่ถ้าคุณไม่เลื่อนผ่านหรือนะคะ คลิปนี้เด้งไปหาคุณแสดงว่านะคะ บุญของคุณมาถึงกับคลิปนี้แล้วนั่นเองนะคะ The Star ธุรกิจการงานใหม่ๆที่คุณปรารถนาที่คุณหวังไว้ว่าจะสำเร็จภายในปี หกแปด การเงินของคุณที่คุณจะได้เป็นราชินีถือเหรียญเป็น The Emperor นะคะ คุณก็จะได้ตามที่คุณปรารถนานะคะ ชีวิตที่เคยอ่อมเคยยมจะไม่มีความอ่อมความยมเข้ามาในตัวคุณแล้วค่ะนะคะ นี่คือ The Star รักครั้งใหม่นะคะ สิ่งที่คุณปรารถนามีแต่สิ่งใหม่ๆจะเข้ามาหาคุณนั่นเองนะคะ สิ่งที่ท่านมาสื่อสารกับคุณต่อค่ะ Two of Pentacles นับจากนี้ นะคะ นี่คือดวงตานะคะ คุณเห็นดวงตาของท่านไหมคะ สายตาของท่านจับจ้องมาที่คุณช่วงเวลาคุณไปขอพรจากท่าน นับจากนี้สิ่งที่คุณปรารถนาไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย การเงินของคุณคุณจะ balance รายรับรายจ่ายได้ คุณจะปลดหนี้ปลดสิน เอาเงินก้อนนี้ไปปลดหนี้ไปปลดสิน อย่าเพิ่งเอาไปให้ใคร อย่าเพิ่งเอาไปให้ใคร เมื่อพรนี้สำเร็จนะคะ ต้องปลดหนี้ปลดสินให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วก็ทำบุญทำกุศลสร้างบุญสร้างกุศลตามที่คุณอธิษฐาน ตามที่คุณเคยอธิษฐานไว้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือดวงตาของท่านจับจ้องคุณตลอดเวลาณช่วงเวลานี้นะคะ ท่านจะอยู่ตรงไหน ท่านก็สามารถเข้าบ้านคุณได้ เข้าคอนโดคุณได้ เพราะท่านนะคะมีฤทธาพิเศษอย่างมากมาย เพราะขึ้น The Emperor นะคะ ไม่มีอะไรจะดีเท่า The Emperor แล้ว บารมีท่านสูงเหลือล้น นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ Oh my god Oh my god สาธุ สาธุ ขอบคุณค่ะ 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 คุณต้องการให้ครอบครัวคุณมีความอบอุ่นกลับมามีความสุขอีกครั้งใช่ไหมคะ เราบอกเลยว่าถ้าคุณไปขอเรื่องความรัก คุณจะได้เจอคู่รักคู่ soulmate คู่ที่ใช่นะคะ คู่ที่ใช่เลยนะคะ เป็นคู่รักคู่แบบ หากันจนเจอค่ะนะคะ ถ้าใครยังไม่มีคู่ คุณจะได้คู่คู่ทั้งนะคะ Lucky in Love and Lucky in Game แต่ถ้าใครมีคู่อยู่แล้วนะคะ สภาวะการเงินของคุณขาดแคลน เอาง่ายๆเลยนะคะ คนโสดหรือคนมีคู่ชีวิตของคุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้ง และที่สำคัญการเงินของคุณธุรกิจของคุณนับจากนี้นะคะ นับจากนี้นะคะ จะมีแต่ความสุขเข้ามา นั่นเองธุรกิจใหม่ๆ ที่คุณวางแผนนะคะผลิตภัณฑ์ใหม่ๆของคุณที่คุณวางแผนไว้นะคะ จะเป็นรูปเป็นร่าง แล้วผลิตภัณฑ์นี้จะนำพาความสุขให้มาสู่ในครอบครัวของคุณนั่นเองนะคะ แต่ถ้าใครเป็นราชการนะคะ คุณจะได้ปรับเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง แต่ถ้าใครเป็นเจ้าของธุรกิจเราบอกเลยว่านะคะ ความสุขของคุณกลับมาในรอบหนึ่งปีนี้นั่นเองหลังจากดาวราหูย้าย แต่ที่จริงเราคิดว่า บางท่านไปสักการะนานแล้วค่ะค่ะนะคะ และนี่คือสิ่งที่ท่านมาสื่อณช่วงเวลานี้วันดีๆแบบนี้นั่นเองนะคะ ข้อความพิเศษจากพระองค์ท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่ประชิดตัวคุณช่วงเวลาที่คุณไปสักการะท่านนั่นเองณสถานที่แห่งหนึ่งไม่รู้ว่าช่วงเวลาไหนใกล้ๆนี้แหละค่ะ คุณไปสักการะมาใช่ไหมคะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะนะคะ ความทุกข์ความอ่อมความยมได้หมดไปแล้วต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ ประตูแห่งด้านการเงินของคุณได้เปิดแล้ว โอ้ สาธุ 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 ใครเนี่ย ประตูทางด้านการเงินได้เปิดออกให้คุณได้รับแล้วนะคะ ธุรกิจทางด้านการเงิน ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรนับจากนี้สิ่งที่คุณวางแผนไว้ ประตูธุรกิจการงานของคุณ ธุรกิจประตูนี้จะนำพาเงินหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตคุณตลอดทั้งปีนะคะ สิ่งที่คุณปรารถนาท่านได้เปิดประตูคลังสมบัติให้กับคุณเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ โอมสาธุ โอ้ ใครเป็นผู้โชคดีในดูคลิปนี้เนี่ยนะคะนะคะ นี่คือประตูทางด้านการเงิน ประตูคงคลังของคุณได้เปิดออกแล้ว พระองค์ท่านนะคะ ณ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่คุณไปสักการะมา ได้เปิดประตูนะคะ ทางด้านการเงินให้คุณเรียบร้อยแล้ว นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ โอ้ สาธุขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ สาธุ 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 นะคะ นี่คืออะไรคะ โอ้ สาธุ สาธุ นี่คือ นี่คือคุณไปขอให้คุณได้เจอสิ่งที่ใช้งานที่ชอบ นี่คือ two นะคะ two of one สมัยนี้คนทำงานสองงาน คุณจะได้ทำงานสองงาน โลกใบใหม่ของคุณ คุณอาจจะได้ทำงาน งานนี้จะสร้างอาณาจักรของคุณ งานนี้จะนำพาความสุขนะคะ ธุรกิจแห่งนี้เป็นธุรกิจที่คุณอาจจะสร้างใหม่สินค้าแบรนด์ของคุณเป็นแบรนด์ใหม่ก็ได้นั่นเอง นี่คืออะไรคะ Two of Wands นะคะ คุณจะได้รับข่าวสารดีๆ งานที่สอง งานที่คุณกำลังจะลงมือทำนี้แหละค่ะ จะนำผลผลิตทางด้านการเงินมาสู่ในชีวิตคุณนะคะ ถ้าคุณเป็นธุรกิจผู้หญิงนะ โอ้โหงานที่สองของคุณนี่โคตรดีเลย นำเงินมาสู่คุณนั่นเองนะคะ โลกเป็นของคุณนะอะ เราพูดอย่างนี้เลยค่ะนะคะ ธุรกิจที่สองของคุณอยู่ดีๆ คุณก็ได้มีโชค โชคทางด้านการเงิน โชคทางด้านการงาน แล้วประตูคลังสมบัตินะคะ ท่านเปิดประตูคลังด้านการเงินให้กับคุณเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามแต่ ทุกคน ทุกคน โอ้ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 Six นะคะ Six of Pentacles นะคะ ถ้าคุณปรารถนาเงิน โอ้ สาธุ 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 นะคะ ถ้าคุณปรารถนาการเงิน ท่านจะมามอบเงินให้คุณ นี่คืออะไรคะ Six of Pentacles นะคะ ถ้าคุณขัดสนเรื่องเงิน คุณไม่ต้องขัดสนเรื่องเงิน ท่านจะมามอบลูกแก้วตอนนี้แหละค่ะ วันนี้ค่ำคืนนี้ สิ่งที่ท่านมาสื่อว่าคุณจะได้แก้วสารพัดนึก วิชาบางสิ่งบางอย่างที่จะนำเงินมาสู่คุณ ท่านจะมอบวิชาขนานเอกให้กับคุณเป็นลูกแก้ว ค่ำคืนนี้ถ้าคุณระลึกถึงใคร เราก็ไม่รู้แต่เราบอกเลยว่าท่านเป็นองค์เทพองค์ใหญ่ และจะมามอบพรวิเศษให้กับคุณนั่นเอง ถ้าใครโชคดีได้ดูคืนนี้ โคตรเลยค่ะ คุณเห็นไหมคะ นี่คือพรวิเศษ แก้ววิเศษที่ท่านกำลังจะมอบให้คุณ Six of Pentacles ก็คือการเงินของคุณธุรกิจของคุณ การเงินของคุณจะโดดเด่นมาก คุณไปขอเรื่องการเงินใช่หรือไม่นะคะ แล้วก็ความรักใช่หรือไม่นะคะ นับจากนี้คุณจะมีแต่ความสุขเข้ามา หลั่งไหลเข้ามา number one ใครเจอคลิปนี้คือสุด สมกับคำว่าข้อความพิเศษจริงๆ เพราะเราไม่คิดว่าจะตั้งคำว่าข้อความพิเศษเลยนะคะ แต่อยู่ดีๆ เราก็ เอ้ย ใช้คำว่าข้อความพิเศษดีกว่า อยู่ดีๆ ก็นึกคำนี้ขึ้นมา แล้วนึกถึงนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใหญ่นะคะ แต่เราก็ไม่รู้ว่าใครองค์ใหญ่ใครเหมือนกัน เราก็แบงค์เหมือนกันนะทุกคน ถ้าทุกคนมาถามเราว่าองค์ไหนล่ะ เราไม่รู้เหมือนกันค่ะ แต่รู้แต่ว่าคุณไปสักการะมานะคะ เป็นองค์ศักดิ์สิทธิ์ใหญ่เลย แล้วท่านสถิตช่วงที่คุณก้มลงกราบท่าน ก้มลงไหว้ท่านนะคะ ท่านอยู่กระซิบอยู่ข้างๆคุณนั่นแหละ แต่คุณไม่สามารถได้ยินท่านนั่นเองนะคะ และตอนนี้ถึงเวลาที่ท่านจะมาสื่อกับคุณเป็นค่ำคืนที่โคตรดีนะคะ แล้วอยู่ดีๆเราก็ตั้งข้อความพิเศษนี้มา มาต่อกันค่ะ ท่านจะมามอบของวิเศษให้กับคุณ นั่นคือตำราการหาเงินแก้วสารพัดนึกให้กับคุณนั่นเองนะคะ โคตรดีเลย แล้วท่านจะมาชี้ช่องทางทางด้านหาเงินประตู ประตูการเงินของคุณได้เปิดออกแล้วนะคะ นับจากนี้หลังจากปิดตายมา โอ้โอ้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ โอ้ my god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  ทุกคน เราสับไพ่แล้วนะ นับจากนี้ นี่คืออะไรคะ Four of Pentacles ให้คุณหวงแหนเงิน นี่คือคุณนั่ง นั่งอยู่ในบัลลังก์เหรียญ บัลลังก์เหรียญนะคะ หมายถึงว่าคุณเป็นคนที่จงรู้จักรักเงิน เป็นเศรษฐีขี้เหนียว เราก็ต้องรักเงินสิคะ เพราะเงินนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันหาได้ด้วยตัวของเรานะคะ จะใช้อะไรก็ขอขอบคุณเงิน เราใช้ทุกครั้งนะ ทุกครั้งเราจะมีเงินติดกระเป๋านะคะ แบงค์ยี่สิบเนี่ย เราจะไม่ขาดเลย เพราะเขียวเหนียวซับ เราถือว่าเป็นเขียวเหนียวซับนั่นเองนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีสีเขียวก็แดงก็ได้นะคะ ม่วงก็ได้นั่นเองนะคะ แต่เราอาจจะพกสีเขียว เพราะเราถือว่าเขียวเหนียวซับนั่นเอง เวลาเราจ่ายเงินไป เราจะขอบคุณเงินเสมอ นี่คือนะคะ Four of Pentacles นับจากนี้ให้คุณรักและห่วงแหนเงิน แม้คุณจะมีเงินมากเท่าไหร่ ก็อย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือย นั่นเองนะคะ ท่านมาบอกนะคะ ให้รู้จักใช้จ่ายเงิน วางแผนทางด้านการเงิน จัดการทางด้านการเงินให้ดีๆ นั่นเองนะคะ สี่เหรียญไม่ใช่ ไม่ใช่ไพ่ไม่ดีนะคะ สี่เหรียญคือไพ่คนรู้ อ่ะเขาเรียกเขาเรียกว่าอะไรนะคะ เศรษฐีขี้เหนียวใช่ไหมคะ <laughs> นั่นแหละค่ะ นั่นแหละค่ะ ต่อค่ะนะคะ รอจังหวะเวลา แฮงแมน รอโอกาสนะคะ รอโอกาส ถ้าเรื่องความรักนะ ถ้าเรื่องความรักนะคะ ช่วงจังหวะเวลา เดี๋ยวมันจะมาหาคุณนะคะ ถ้าเป็นเรื่องความรักนะคะ นะคะ รอเย็นให้พอ รอให้เป็น แล้วคุณจะได้ ถ้าเป็นเรื่องความรักนะคะ แต่ถ้าเรื่องการเงิน คุณสบายใจได้เลยค่ะท่านจะประทานพรให้คุณ แต่ถ้าเรื่องความรัก คู่โซเมตอะไรก็ตามนะคะ ปุบปับมันก็ต้องรอนั่นเองนะคะ เมื่อถึงเวลาจะมาถึงคุณเอง นั่นเองนะคะ ท่านบอกในเรื่องความรักนะ ดีแฮงหมายถึง ให้รอนิดนึงนะคะ ความสุขนะคะ ขอบคุณค่ะ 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 นะคะ ถ้าเรื่องการงาน การงานพึ่ง นี่คือถ้าเรื่องการงานชีวิตใหม่ของคุณจะเจอจรัสแสงตะวันแห่งวันใหม่เกิดขึ้นกับคุณแล้วค่ะ Eight of Wands นะคะ คุณจะโดดเด่นมาก และจะเร็วมากภายในปี หกแปด เร่งทำนะคะ การงานคุณถ้าเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วดี ทุกลัคนาราศีเราบอกเลยค่ะ แล้วนี่คืออะไรคะนะคะ แสงตะวันแห่งวันใหม่ของคุณเจิดจรัสมาก ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง นับแต่นี้ไปคุณดูสิคะ Ace of Wands นะคะ ธุรกิจประตูการเงินและประตูการงานของคุณได้เปิดแล้ว นี่คือประตูแห่งความสำเร็จ ท่านมากระซิบบอกคุณนะนะคะ ค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนที่ดีๆ เป็นค่ำคืนแห่งความสุข ดาวราหูเคลื่อนย้ายนะคะ เป็นนิมิตที่ดีสำหรับคุณทุกคนนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะนะคะ นี่คือ นะคะ ในเรื่องการงานนะคะ คุณไปขอเรื่องการงานด้วยใช่ไหมคะ คุณเซฟคลิปนี้ไว้ตลอดทั้งปีก็ยังว่าได้เลยค่ะ แล้วคุณศรัทธาองค์ไหน เมื่อคุณสำเร็จตามแต่ละเป้า ตามแต่ละเป้าหมายที่คุณเอ่อขอพรไป คุณก็ไม่ใช่ว่าพร้อมกันเสร็จพร้อมกันทั้ง ในสิ่งที่คุณขอนะคะ คุณต้องนะคะ เสร็จอย่างหนึ่งก็ไปถวายพร เสร็จอย่างหนึ่งก็ไปถวายพรแบบนี้ค่ะ ถ้าคุณศรัทธาองค์ไหน คุณเพิ่งไปสักการะมา หรือคุณไปสักการะช่วงปีเนี้ย ปีนี้แล้วราหูเพิ่งเข้าเพิ่งเพิ่งออกจากมังกรนะคะ ออกจากปีใหม่นั่นเอง เพราะว่าดาวดาวดาวราหูสถิตอยู่ที่มังกรเพิ่งเข้าราศีกุม เพราะฉะนั้นนะคะ ช่วงเวลานี้ให้คุณนะคะ สิ่งใดที่คุณคิดไว้องค์ไหนที่คุณคิดไว้ คุณเพิ่งไปสักการะมาอาจจะเร็วๆนี้ก็ตามนะคะ ที่ ท่านสถิตนะคะ อยู่ณสถานอันศักดิ์สิทธิ์อันกว้างใหญ่นั้นนะคะนำพาให้คุณท่านมาเปิดโลกใหม่ให้คุณ เปิดโลกอันศักดิ์สิทธิ์นี่คือโลกที่แท้จริงของคุณนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ โอ้ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ นี่คืออะไรคะ นี่คือคุณจะได้นะคะ ธุรกิจงานใหม่ของคุณนะคะ Three of Wands Two of Wands แล้วก็ Three of Wands คุณจะไม่ใช่ทำธุรกิจที่สองที่คุณจะกลายเป็นธุรกิจใหม่ธุรกิจที่สามอาจจะเป็นธุรกิจที่สามที่ยิ่งใหญ่นับจากนี้นะคะ ปีนี้เป็นปีแห่งการเริ่มต้นคิดทำใหม่ คิดสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต นี่คือ Two of Wands และก็ Three of Wands นั่นเองนะคะก้าวใหม่ในชีวิตคุณแต่ไม่ใช่ก้าวแรกนั่นเองเราบอกเลยนะคะ ไม่ใช่ก้าวแรกของคุณแต่เป็นก้าวที่ยั่งยืนครอบครัวของคุณจะมีแต่ความสุขนั่นเองนะคะนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงไม่ใช่ก้าวใหม่ของคุณนะคะ เป็นก้าวหลายๆก้าวแล้ว แล้วความสำเร็จนะคะ สิ่งที่คุณปรารถนานี่คือนะคะสามไม้เท้า Three of Wands คุณจะมีหุ้นส่วนเข้ามาในชีวิตคุณ แต่ถ้าคุณไม่อยากมีหุ้นส่วนก็ได้นะคะนี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับทางด้านการงานธุรกิจการงานของคุณจะมีการทำแฟรนไชส์นั่นเองนะคะ ผลผลิตเป็นกอบเป็นกำต่อค่ะ โอ้โห ท่านมาบอกดีมากอะทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ โอ้ ท่านมาบอกดีมาก นี่คืออะไรคะ นะคะ ผลผลิตนะคะ ธุรกิจการงานของคุณนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ถึงมีการขยับขยาย ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ นี่คือถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ ความสำเร็จของคุณ บารมีของคุณมาถึงแล้ว นี่คือคิงถือ คิงถือดาบนั่นเองนะคะ บารมีสิ่งที่คุณวางไว้ สิ่งที่คุณทำไว้นะคะ ถึงเวลาความสำเร็จเกิดขึ้นในปี หกแปด และเกิดขึ้นอย่างยั่งยืนภายใน สาม ปีนี้ ธุรกิจของคุณจะมีการขยับขยายสาขาไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ มันจะเติบโตอย่างเร็วมากนั่นเองนะคะ ภายใน สาม ปีนี้ พูดเลยว่า สาม ปีนี้หรือ สาม เดือนนี้นั่นเองนะคะ มันจะมาเร็วมากนั่นเองนะคะ เพราะว่าสามไม้เท้านั่นเองนะคะ แต่ถ้าเป็นผู้ชายนะคะ ให้คุณนะคะอ่าอย่าใช้อารมณ์นะคะ คุณเป็นคนเก่งกว่า คุณจะผ่านด่าน เป็นราชาถือดาบได้นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ โอ้ ทุกคน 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 ขอบคุณค่ะ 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 โอ้ ทุกคน ทุกคน โอ้ยหูอื้อนะคะ นี่คือ นี่คือควีนนะคะควีนถือดาบไม่มีอะไรจะดีเท่านี้แล้ว บารมีไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ คุณไปขอเรื่องอะไร คุณก็ประสบความสำเร็จ เพราะบารมีมาถึงนี่แหละค่ะ เขาเรียกว่าจังหวะชีวิต นะคะ จังหวะชีวิตที่แท้จริง ต่อให้คุณอ้อนวอนขอขนาดไหน เมื่อจังหวะชีวิตคุณยังไม่มาถึง เมื่อนั้นคุณก็จะไม่ได้รับ แต่เมื่อนะคะ ถึงเวลาเมื่อนั้นคุณจะได้รับอย่างเสน่หา อย่างที่ไม่ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้นั่นเอง นี่คือราชินี ราชินีถือดาบนะคะ บารมีของคุณมาถึงแล้ว นับจากนี้คุณจะทำอะไร คุณก็ประสบความสำเร็จนะคะ มันจะราบรื่น มันจะไหลเหมือนแม่น้ำเลยค่ะ มันจะราบเรียบ มันจะง่ายมากเลยนั่นเองนะคะ นี่คือความสำเร็จบารมีของคุณ แล้วลูกน้องของคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ลูกคุณโคตรมีบารมี ลูกน้องของคุณนะคะ ก็จะเชื่อฟังคำสั่งของคุณ คุณชี้นก เป็นไม้ ชี้อะไรก็ได้หมด นั่นเองเพราะบารมีของคุณมาถึงแล้ว แล้วนี่เกิดมาคู่กันด้วยนั่นเองนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ท่านมาสื่อทั้งสองคนนั่นเองนะคะ แต่ผู้หญิงเราบอกเลยว่านะคะ คุณเป็นคนที่หาเงินเก่ง แล้วถ้าใครไม่เหมาะสม ถ้าใครเป็นคนโสดนะคะ ไม่เหมาะสมกับคุณ คุณก็ไม่เอานั่นเองนะคะ แต่ถ้าเป็นคุณที่มีครอบครัวอยู่แล้ว นับจากนี้นะคะ ครอบครัวของคุณ ถ้าจะกลับมามีความสุข ให้เย็นให้พอ รอให้เป็นนั่นเอง แต่ถ้าคนรักเหมือนกันนั่นเองนะคะ ต้องใช้ระยะเวลานะคะ แต่ไม่นาน เมื่อถึงจังหวะเวลานะคะ เมื่อนั้นครอบครัวคุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้งนะคะ ต่อค่ะ ทุกคน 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 ขอบคุณค่ะ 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 นับจากนี้รวย รวย รวยเลยรวยเลยรวยฉ่ำๆนะคะ ถึงเวลาครอบครัวของคุณ เมื่อถึงเวลาจังหวะเวลานะคะ ครอบครัวในปีนี้แล้วค่ะ ครอบครัวของคุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้ง นั่นเองนะคะ นี่คือ Ten of Cups นั่นเองนะคะ เย็นให้พอ รอให้เป็น แล้วสิ่งที่คุณอยากจะได้ สิ่งที่คุณปรารถนา ทุกสิ่งทุกอย่างท่านประทานให้คุณเรียบร้อยแล้ว นั่นเองและท่านก็มาสื่อ นี่คือครอบครัวของคุณค่ะนะคะ คุณปรารถนาอยากให้ครอบครัวคุณมีความสุข คุณจะได้เดินทางไกลไปเที่ยวต่างประเทศหรือไปไหน คุณก็จะมีความสุข นั่นเองไม่มีอะไรเท่าดีเท่า Ten of Cups แล้วค่ะ Lucky Love and Lucky in Game นะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ท่านข้อความพิเศษโคตรพิเศษ โคตรของโคตรพิเศษเลยนะคะ สิ่งที่คุณปรารถนา นะคะ สิ่งที่คุณไปขอพรจากพระองค์ท่านเรื่องโชคลาภหรือว่าเรื่องธุรกิจการงานจะสำเร็จภายในปีนี้ภายในสามเดือนนี้จะบังเกิดสิ่งที่คุณปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างจะสำเร็จนะคะ แล้วจะมีแต่ความรุ่งโรจน์เข้ามา ส่วนเรื่องครอบครัวจังหวะรอรอไม่นานค่ะ ภายในเดือนนี้สิ้นเดือนนี้อะไรอะไรจะเข้าที่เข้าทางและความสุขจะมาแบบยั่งยืนและถาวรนั่นเองนี่คือนะคะ ข้อความพิเศษจากนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเพิ่งไปสักการะมา ท่านสถิตอยู่ช่วงเวลาที่คุณไปสักการะนั่นแหละค่ะ อยู่ข้างคุณเลยนะคะ เราไม่รู้หรอกว่าพระองค์เป็นเป็นพระองค์ไหนนะคะ แต่เรารู้ว่าท่านมาบอกคุณแล้วคลิปนี้ถ้าคุณอยากเซฟไว้ตลอดให้คุณเซฟไว้เลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นคลิปของคุณ แต่คุณจะต้องลงมือทำด้วยนั่นเองนะคะ เพราะประตูประตูของคุณประตูการเงินของคุณก็เปิดประตูการงานของคุณก็เปิดแล้วนั่นเอง โลกใบใหม่ของคุณได้เปิดแล้ว ประตูด้านความรักก็ได้เปิดแล้วนั่นเอง นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับโชคลาภครั้งใหญ่มาถึงคุณแล้ว วันนี้ค่ำคืนนี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ